เผยภาพเครื่องจริง Oppo Reno 4 Series ก่อนเปิดตัว 5 มิถุนายนนี้ ตัวเครื่องไล่เฉดสีจัดชิป Snapdragon 765G พร้อม fast charge 65 วัตต์ ยิ่งใกล้วันเปิดตัวก็ยิ่งมีข้อมูลหลุดออกมามากขึ้นสำหรับ Oppo Reno 4 Series ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพตัวเครื่องจริง ทั้ง Oppo Reno 4 5G และ Reno 4 Pro 5G ออกมาให้ชมกันแบบชัดๆเลยสำหรับ Oppo Reno 4 ตัวนี้มาพร้อมดีไซน์หน้าจอไร้ขอบไร้รอยบาก มาพร้อมกล้องหน้าคู่แบบ Dual In Display Selfie นะครับ ด้านหลังเคลือบด้านและก็มีการไล่เฉดสีมาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ ส่วน Oppo Reno 4 Pro มาพร้อมหน้าจอไร้ขอบไร้รอยบาก ฝั่งกล้องหน้าบนจอ 1 ตัว และขอบขอบตัวเครื่องโค้งทั้ง 2 ด้าน ด้านหลังก็มีการเคลือบเงาให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันนะครับ และทาง Oppo เองก็มีการปล่อยภาพ Oppo Reno 4 กับตัวเครื่องสีใหม่ Reno Glow ทั้ง 2 เฉดออกมาให้ชมกันนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับ สเปคโดยรวม Oppo Reno 4 5G ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอ AMOLED 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ ตัวชิปคาดว่าใช้ Snapdragon 765G RAM 8 GB ROM 128 และ 256 กล้องหลังตัวหลัก 48 ล้าน ตัวที่ 2 8 ล้านและ 2 ล้าน กล้องหน้าคู่ตัวหลัก 32 ล้านและ 2 ล้าน แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมมี fast charge Super VOOC 2.0 ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ ส่วน Oppo Reno 4 Pro 5G มาพร้อมหน้าจอ AMOLED 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ มีค่า refresh rate 90 Hz ตัวชิปคาดว่าใช้ Snapdragon 765G เหมือนกัน RAM 8 และ 12 GB ROM 128 และ 256 กล้องหลังตัวหลัก 48 ล้านพิกเซล มีกันสั่น OIS 12 ล้าน และก็ 13 ล้าน ส่วนกล้องหน้าให้มา 32 ล้านตัวเดียวนะครับ แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมพร้อม fast charge Super VOOC 2.0 ชาร์จเร็ว 65 วัตต์สำหรับวันเปิดตัว Oppo Reno 4 Series ก็มี plan จะเปิดตัวในจีนวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันว่าจะมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้าง และก็ราคาเปิดตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ